Hi everyone วันนี้จะมากิน Butter Soft จริงๆ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต ก็อยู่ในโปรรายการของเขาก็คือซื้อ 1 แถม 1 จริงๆ กล่องหนึ่งก็ 99 บาทแหละ แต่ตอนแรกว่าจะเอามาอย่างละอันน่ะ เขามีวิธีการบอกด้วยนะ ขนมปังโคตรโสด ขนมปังโคตรโสดนะ ก็ Butter Soft Bun ก็ของ Swensen's นั่นแหละ We love Swensen's เก็บในอุณหภูมิที่ 2-5 องศา เพราะมันต้องเก็บในอุณหภูมิเย็น มันถึงจะอร่อย ชอบมากที่มันเป็นกระดาษอ่ะ มันเป็นกระดาษ ของเข้าแบบเพิ่งสดๆร้อนๆเลย โอ้ น่ากินนะ เธอน่ากินมาก เราต้องเจื้องแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ช้อนที่เขาให้มา ชิ้นละ กล่องละ 99 บาท เป็นยังไงแฮะ เอาหนึ่งคำก่อนนะ โอ้ butter มาก โอ้ เป็นอย่างนี้ กินแล้วเปรี้ยวปาก ข้างในมันมีไส้ด้วยอ่ะ ไม่หวานมากนะ นุ่มๆนุ่มๆดิ เดี๋ยว ครีมมันเย็นมาก อารมณ์แบบ butter อะ แต่เย็นจริงอ่ะ โคตรใหญ่ กินแล้วเย็นมาก เดี๋ยว นี่ต้อง pre-order นะ ติดฟัน <laughs> ต้อง pre-order เกือบ 2-3 วันอ่ะ กว่าจะได้ของอ่ะ อร่อย อยากกินอันที่มันเป็น เนยสด เนยสดจริงๆอ่ะ อร่อยนะ แต่ติดฟันอะ แค่สองชิ้นพี่ก็อิ่มแล้วอะ ชอบกินข้างบนมันเย็นๆเดียว อร่อยอ่ะไอ้ครีมข้างหน้ามันอร่อยอ่ะถ้าคนไม่ชอบแบบแป้งอ่ะกินครีมข้างบนก็อร่อยแล้วอ่ะ ช็อกโกแลตอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะไอ้ครีมๆอ่ะอร่อยมากเลย แต่ขนมปังมันก็หนาไปหน่อยเพราะมันเป็นบันไง เป็นขนมปังก้อนๆแต่ตัวครีมอ่ะอร่อย รสชาติใช้ได้เลยอ่ะ อร่อยเลยแหละแต่มันจะไม่แบบหวานจนเกินไปพอดีอ่ะ ปิด จริงๆอยากกินหมดนะแต่ให้กินหมดสงสัยจะอิ่มข้าวก่อนแน่เลย อร่อยลองไปหาซื้อมาทานดู แต่มันก็แล้วแต่ช่วงนะว่าจะมีตัวที่เป็นบัตเตอร์เนยไหมเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยกินขนมปังเนยสดเลยนะแต่นี่คือเป็นช็อกโกแลตก็ หวานกำลังดีไม่หวานเกินไป แต่ตัวครีมมันอะอร่อยดีอะมันแบบนุ่มๆเนียนๆแล้วก็เย็นๆเพราะมันแช่เย็นมันต้องแช่เย็นเพราะเก็บในความเย็นแต่ข้างในขนมปังก็ขนมปังอะ <laughs> ก็ขนมปังช็อกโกแลตธรรมดาข้างในมีไส้นิดนึงแต่ไม่ได้ไส้ใหญ่มาก ลองไปซื้อมาทานดู99 บาทก็ถือว่าถูกอยู่ อยากกินเนยสดด้วยอ่ะตอนแรกกะจะกินเนยสดอันนึงกินอันนี้อันนึงว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันไหมอะไรแต่อันนี้ ได้แค่อันเดียวก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ กินแค่นี้ไปก่อนหูได้ต้อง2กล่องใครจะกินหมดจริงๆเอาไปหารกับเพื่อนได้นะไปหาซื้อแบบหารกันอะไรเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดไลค์กดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งไม่ใช่กด subscribe ตรงนี้แล้วกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้นะแล้วทุกคนบ๊ายบาย Thanks for watching ไปแล้วนะบ๊ายบาย